เราสามารถออกกำลังก่อนหรือหลังวันฉีดวัคซีนโควิดได้ไหมนะครับโอเค นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ผมได้รับมาเยอะเลยเหมือนกันนะครับ คือผมอยากจะบอกแบบนี้ครับว่าอันนี้ตอบจากประสบการณ์ตัวเองนะ แล้วก็จากประสบการณ์พี่ๆเทรนเนอร์ผมที่อยู่ฟิตเนสด้วยนะครับ ก็คือเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ คืออย่างที่บอกครับว่าจริงๆแล้วถ้าถามผมนะ ผมอยากให้ทุกคนพักเลยดีกว่า คือก่อนฉีดวัคซีนวันหนึ่งก็คือพักให้ร่างกายฟื้นฟูเต็มที่ ฉีดปั๊บอีกวันหนึ่งก็พักอีกสักวันหนึ่งก็คือเป็น 3 วันอะพักไปเลย เพื่อให้ร่างกายคือเช็คร่างกายตัวเองให้ชัวร์ด้วยว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น และเราสามารถที่จะออกกำลังกายได้โดยที่มันไม่มีผลข้างเคียงอะไร เพราะถ้าเกิดว่าดูจากตัวเองนะ ผมพักนะ1วันก่อนฉีด ขนาดว่าผมดูแลตัวเองดีนะ ร่างกายก็แข็งแรงนะครับ แล้วก็แบบคล้ายๆว่ากินอาหารดีๆ แล้วก็เขาเรียกว่าออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับ ผ่านการฉีดวัคซีนเข็มแรกมานี่ผมก็แบบว่าไข้ขึ้นเลย <laughs> แล้วก็แบบมีความครั่นเนื้อครั่นตัวด้วยอะไรแบบนี้ ก็เป็นแบบนี้อยู่ประมาณวัน2วันนะครับ พอหายเป็นปกติก็กลับไปออกกำลังกายดูแลสุขภาพรูปร่างตัวเองได้แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่ผมก็ลองไปถามพี่ๆผมที่เป็นเทรนเนอร์ด้วยนะ อยู่ที่ฟิตเนสอย่างเงี้ยครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆมันอาจจะไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นก็ได้ ก็คือแล้วแต่แต่ละคน เพราะพี่ผมอ่ะก็คือขนาดพรุ่งนี้จะไปฉีดวัคซีนวันนี้ก็ยังเข้ายิมอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอฉีดเสร็จปั๊บเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลยด้วย <laughs> อีกวันหนึ่งก็ไปออกกำลังกายได้ตามปกติอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วดูร่างกายเราเป็นหลักแล้วกันครับ ถ้าเกิดว่า เพื่อความสบายใจของเราอยากพักก็ได้ หรือถ้าเพื่อความสบายใจของเราอยากไปออกกำลังกายก่อนฉีดก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าฉีดเสร็จมาแล้วเนี่ยก็ไม่เห็นว่ามันเป็นอะไรจะไปออกกำลังกายเลยก็ได้ หรือเราอยากจะพักก่อนก็ได้ ไม่มีถูกไม่มีผิด ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองพิจารณาดูอีกทีนะครับ